สวัสดีครับกิตติครับขอโทษที่ต้องตะแบงเสียงนะครับเพราะว่าตอนนี้อยู่ติดถนนสายเอเชียนะครับ สายเอเชียซึ่ง เข้านครสวรรค์อยู่ร้านโครงการน้องน้ำผึ้งครับวันนี้กิติมานครสวรรค์ครับ น้องน้ำผึ้งบอกว่าจะโละออกขายหมดนะครับมีประมาณสักเกือบ10 หลังนะท่านผู้ชมเดี๋ยวกิติจะถ่ายเป็นคลิปให้ดูนะครับดูหลังแรกก่อนข้างหลังผมนะ เป็นบ้านทรงปัญญานะฮะขอโทษตะแบงนิดนึงนะฮะบ้านทรงปัญญา ร้านน้องน้ำผึ้งนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูขนาดพร้อมกันไปเลยนะครับเจ้าของบ้านอ่ะ ไม่ได้ให้ตัวเลขมาชัดเจน นะ เดี๋ยวกิติจะคำนวณสดๆให้ดูถ้าผิดพลาดประการใดนี่ขอโทษด้วยเดี๋ยวเราไปดูบ้านครับ วันนี้ต้องตะแบงเสียงนะครับเพราะว่าติดถนนใหญ่ครับนี่โครงการน้องน้ำผึ้งนะฮะ สาขา2ครับ นี่ฮะขายโละออกครับ ขายถูกๆออกใครอยากได้นะโทรมาเลยเบอร์โทรศัพท์เห็นแล้วนะฮะ โอเคครับบ้านหลังนี้ครับบ้านทรงปัญญาหลังคามุงด้วยกระเบื้องลอนคู่ นะฮะ มีซุ้มบันได นะครับมีซุ้มด้วยนะใส่หลังคาไว้แล้วก็มี ระเบียงและมีตัวเชื่อมไปหาศาลาด้วยนะครับ ศาลานี่ประมาณครับ2 เมตร 2 เมตร 20คูณ2 เมตร 20นะฮะประมาณ2 เมตร 20ถึง2 เมตร 50นะ อาจจะไม่ถึงนะนี่ ลงสีด้วยสีขาว แบบขายเร่งด่วนเลยนะครับนี่ตัวเรือนตัวห้องครับ ผมดูแล้วขนาดนะครับก็ ถ้ามองตัวเรือนนะครับท่านผู้ชมก็ตรงนี้3ตรงนู้นประมาณ2 เมตร 5 5 เมตร 5 5 เมตร 5คูณ ตรงนี้ก็ประมาณสัก8 เมตร นะฮะประมาณ8 เมตร ช่องนี้3ตรงนี้ประมาณสัก2 เมตร 5ตรงนี้ก็2 เมตร 5คือก็จัดส่วนนะ ถ้าพูดตามดูตามเสานะท่านผู้ชม ลงสีขาวครับขวาที่เขาตีก็คือตีแนวนอนครับ นะนี่คือตีแนวนอน เสาอะไรก็ลงสีขาวหมดเลยตั้งหลังเลยท่านผู้ชม นะครับหลังคา หน้ามุงด้วยกระเบื้องลอนคู่นะครับความสูงนะฮะ อยู่ที่ประมาณ1 เมตร อยู่ที่ประมาณ1 เมตร 20หรือ1 เมตร 50ประมาณนี้ท่านผู้ชมดูยากนิดหนึ่งว่ามีการหนุนไม้ไว้ นะครับแต่ว่า เสาเนี่ยมันเพิ่มเติมได้นะ จะให้สูงก็ได้ต่ำก็ได้ นี่คือช่วงด้านหลังนะฮะ ด้านหลังก็มีบานประตูปิดเปิดด้วย นี่คือด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งฮะ จะมีมุมแบบว่าพระอาทิตย์มันส่องมาจากข้างหลังตัวบ้านนะ พอไปถ่ายหน้าบ้านมันจะย้อนแสง นะครับย้อนแสงก็อย่าว่ากัน นะครับนี่คือซุ้มศาลา นะซุ้มศาลานี่ผมดูแล้วก็ประมาณฝั่งนี้2 เมตร ฝั่งนี้2 เมตรฝั่งละ2 เมตรก็แล้วกัน นะครับ โอเคนะฮะ พื้นที่กว้างขวางครับนี่ซุ้มบันไดฮะ เดี๋ยวเราขึ้นไปเยี่ยมชม ข้างในบันไดนี่ก็7 ขั้นบันได นี่พื้นนี่ไม่ได้ลงสีลงเนื้อไม้นะครับพวกโครงสร้างก็จะเป็นไม้เต็งครับ ไม้เต็งไม้แดงไม้ประดู่ไม้มะค่าพวกนี้ครับ นี่ตอนนี้ผมก็ขึ้นมารถระเบียงนะตรงนี้ฮะ ขนาด2.5 เมตรนะครับ นี่2.5 เมตรนะฮะ2 เมตร 5คูณ3 เมตรประมาณนั้นนะครับ ระเบียงตรงนี้นะฮะ ความพิเศษของเขานะเดี๋ยวผมจะถ่ายช้าๆดูแล้ว นะครับก็จะมีบานประตูเปิดเข้าไปข้างในและบานนี้ก็บานหนึ่ง นี่ ท่านผู้ชมลักษณะ นี่ซุ้มบันได ฮะ อันนี้ก็ ศาลาตามตัวเชื่อมนะครับเป็นศาลา นะครับ สวยงามอีกแบบหนึ่งเนี่ย ศาลานี่ยื่นออกจากตัวบ้านเลยนะท่านผู้ชมทำตัวเชื่อมออกมานะฮะนี่ทำเป็นตีเป็นหลุมฝ้าหลุมแปดเหลี่ยม แล้วก็ข้างๆอาจจะเทเอียงนะฮะท่านผู้ชม ก็จะมีมานั่งเป็นรูปตัวยูอยู่เนี่ย เดินมาจากข้างบ้านอ่ะเดินมาจากตัวเชื่อมก็นั่งได้ เป็นรูปตัวยูนะครับเสาก็มีการบิ้ว เติมความสวยงามเข้าไป นะครับนี่ ฮะลงสีก็จะเป็นหลุมสีขาวกับสี เหลืองอ่อนนะท่านผู้ชมนะฮะตัดกันอยู่ ในบรรยากาศนะครับหลังนี้ก็ขาย ราคาเท่าไหร่ดูใต้คลิปนะครับท่านผู้ชม นะตอนนี้ถ่ายทำยังไม่รู้ราคาเลยแต่ว่าผมจะลง เบอร์ราคาตอนปล่อยคลิปอะครับ เดี๋ยวน้องน้ำผึ้งก็จะรายงานมาบอกว่าหลังเนี้ยเท่าไหร่ผมก็เขียนไว้ใต้คลิปบางคนบอกว่า ทำไมไม่บอกเลย บอกเลยไม่ได้ครับ <laughs> บางทีก็ยังไม่รู้อะถ้าหลังไหนรู้ก็บางทีก็พูดไปเลยอะแต่น้อยที่จะรู้ตอนหลังตอนปล่อยคลิปก็จะโทรถามว่าหลังนี้เท่าไหร่ผมจะได้เขียนราคาไว้ให้ นี่ห้องนอนครับ ห้องนอนนี่ก็ขนาด3 เมตรนะครับนี่3 เมตรคูณสัก2.5 เมตรนะครับท่านผู้ชมนี่ฝ้าหลุม แปดเหลี่ยมนะฮะท่านผู้ชมลักษณะการทำห้องของเขาผมให้ดูบริเวณนี้ก่อนนะครับปล่อยสายไฟไปแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่ เห็นไหมฮะ โอเคนะครับ เดินไปข้างๆนะฮะเดินออกมาจากระเบียงแล้วก็เข้าห้องนี้เลยครับห้องนั้นห้องนอนนะ ห้องนี้ก็ทำเป็นห้อง รับแขกนี่เมื่อกี้ นะฮะ ก็จะมีการเปิดประตูบานนะเป็นประตูบานนะท่านผู้ชม นี่ครับผมเปิดแล้วนะเปิดกันให้เห็นเลย เอาไว้ข้างๆแบบนี้นะท่านผู้ชม นี่ฮะตรงนี้ก็ทำเป็นห้องรวมอ่ะวางโซฟาได้ นะฮะนี่ฮะบรรยากาศ นี่ดู นะฮะฝ้าเพดานฝ้าหลุมแปดเหลี่ยมหน้าต่างก็ทรงยาวนะท่านผู้ชมนี่ นะฮะ นะห้องนี้ก็กระจายห้องนี้ครับท่านผู้ชม กระจายไปกี่ห้องเนี่ยเราไปดูครับท่านผู้ชม เป็นประตูบานสไลด์นะฮะผมจะไลด์ออกแล้วนะ นี่ นะนี่ห้องนี้ครับก็2 เมตร 5นะ2 เมตร 5ครับ นี่คือก็จัดห้องให้เยอะครับท่านผู้ชมนี่ก็ได้แล้วนอนแค่นี้ครับ นี่ได้แล้วห้องหนึ่งก็หนึ่งคนลูกสาวข้างหน้ากับลูกชาย ในข้างในก็เป็นห้องรับแขกนะ เดี๋ยวเราไปดูห้องตัดไปครับโอ้โหเป็นห้องครัวครับท่านผู้ชมปิกนิกเลยครับท่านผู้ชมดู นี่เป็นห้องครัวนะวางซิงค์ให้หนึ่งตู้ทำตู้ให้วางซิงค์ให้นะซิงค์น้ำ ห้องครัวก็ขนาด3 เมตรนะครับท่านผู้ชมคูณ4 เมตรนะครับท่านออกน้ำไป2 เมตรนะครับท่านผู้ชม ประมาณ2 เมตร 5นี่ประตูไปข้างหลัง นะครับกรณีที่ เราอยากเพิ่มเติมหรือว่าไว้ดูบรรยากาศอ่ะแสงมันเข้า นะครับนี่ท่านผู้ชมดูนะนี่คือห้องครัวนะครับนี่ฝ้าเรียบนะเดี๋ยวให้ดูพื้นหน่อย โอ้โห นะฮะ นี่ห้องครัวมีซิงค์น้ำทำให้เรียบร้อยก็มีห้องน้ำอยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชมมีทางเดินอยู่เม็ดหนึ่ง แล้วก็จะมีห้องน้ำเป็นประตูสไลด์นะครับนี่ก็ไปปูหน้างานนะครับกระเบื้องนะฮะ นะครับ2x2นะห้องน้ำ โอเคนะครับ ก็ บอกก่อนว่าบ้านหลังนี้นะครับเป็นร้านน้องน้ำผึ้งนะครับ เดี๋ยวผมจะคำนวณสดๆให้ดูนะครับเอาเป็นว่าพอประมาณนะ ตรงนี้2 เมตร 50ตรงนู้น3 เมตรนะครับ นะ เดี๋ยวคือน้องน้ำผึ้งก็ไม่ได้บอก พื้นที่มาให้ผมนะ ผมว่ามาคำนวณสดๆให้เพื่อนๆเห็น ผมจะเริ่มตั้งเลยนะครับตรงนี้2 เมตร 5ตรงนู้น3 เมตรคือห้องนอนเป็น5 เมตร 50นะฮะจุด5 5.5 ลึกนะครับห้องรับแขก3ห้อง ห้องนี้3 3 3 9ประมาณนะฮะคูณ9นะครับเท่ากับ ตรงนี้นะฮะระเบียง ห้องนอนที่1ห้องนอนที่2ห้องรับแขกห้องครัวห้องน้ำนะฮะนี่โอ้โห 49.5 ตารางเมตรทีนี้ตรงนี้ก็จะทำยื่นท่านผู้ชม เดี๋ยวคำนวณให้เห็นเลยนะฮะ ทำยื่นออกมาความกว้างนี่อยู่ที่2 เมตรนะครับ ศาลานี่2 คูณ 2 2 2 4นะ2 2 4บวก4เท่ากับบ้านหลังนี้ก็ประมาณ 53.5 ตารางเมตรนะฮะขาดเหลือนิดๆหน่อยๆนะท่านผู้ชมนะครับก็สรุปว่ามีหนึ่งมีบันไดด้วยทางขึ้นนะท่านผู้ชมดูเขาทำ นะครับตรงนี้ผมไม่รวมให้นะครับก็ถ้ารวมก็ผมให้แค่ ประมาณ54 ตารางเมตรแล้วกันนะฮะ หนึ่งซุ้มบันได1ศาลา1ระเบียงหน้าห้อง2ห้องนอน1ห้องรับแขก1ห้องครัว1ห้องน้ำนะฮะราคารถ คุยได้ผมแปะราคาข้างล่างเดี๋ยวผมจะสอบถามน้องน้ำผึ้งว่าขายเท่าไหร่แต่ผมดูแล้วประมาณ50ขึ้น กว่าตารางเมตรผมคำนวณได้ประมาณ54ผิดพลาดประการใดนี่ขอโทษด้วยวันนี้เสียงดังอยู่ติดถนนใหญ่นะฮะ เสียงดังมากรถคำรามเลยวิ่งเสียงดังลั่นเลยตลอดเวลาครับเพราะฉะนั้นอย่าว่านะอาจจะมีเสียงแทรกซึมเข้ามาในเครื่องคลิปวิดีโอวันนี้กิติลาก่อนอย่าลืมกดติดตามนะครับร้านน้องน้ำผึ้งอยู่นครสวรรค์นะครับส่งทั่วประเทศไทยนะครับวันนี้กิติไปก่อนอย่าลืมกดติดตามนะครับสวัสดีครับ